พอดีว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านแล้ว พ่อแม่หนูแยกทางกันหนูอยู่กับคุณยายค่ะ แล้วพอดีว่าหนูอะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา อยากเรียนพิเศษอยากทำอะไรต่างๆที่ตัวเองถนัดที่ตัวเองชอบแต่แม่จะมองว่าไร้สาระแล้วก็ชอบ เขาจะให้หนูไปทางที่หนูไม่ชอบอยากให้หนูเรียนวิทย์คณิตอยากให้หนูเป็นหมอ อยากให้เป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวหนูอะค่ะ ควรทำยังไงให้เขามองด้านที่เราเป็นอยู่ดีค่ะ
พี่ว่าไม่ใช่น้องจ๋าคนเดียวที่โดนแบบนี้พี่เชื่อว่ามีคนเยอะมากที่มองว่าการทำกิจกรรมเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ทั้งหมดเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ เพราะถ้าเกิดแม่พูดคำนี้แน่นอนค่ะเราเปลี่ยนผู้ใหญ่ไม่ได้น้องยอมรับหรือเปล่าล่ะว่าเราเปลี่ยนเขายากมากเราก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วก็ค่ะแม่จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะแม่อ๋อแต่เล่นกีฬาเนี่ยเห็นแบบว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนจะส่งหนูด้วยนะแต่ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูแบ่งเวลาได้ เห็นป่ะทีละ step ก่อนบางทีน้องยังไม่ได้ขึ้นบันไดขั้นที่1จะไปหวังว่าขั้นที่10เนี่ยมันจะทำไปถึงตรงนั้นได้ยังไงเมื่อไหร่แม่จะเปลี่ยนความคิดมาให้เราชอบอย่างที่เราเป็นเรานะ ทีละขั้นก่อนก็ได้ อ่ะค่ะแม่ค่ะได้ค่ะก็ทำขั้นที่1ของเราทำขั้นที่2ของเรา ขั้นที่3ของเรา เราเป็นคนดีเราเป็นเด็กดี เล่นกีฬาก็พยายามทำให้ในสิ่งที่เราเป็นให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
บางทีการยอมรับหรือการทำอะไรให้ได้อย่างใจ ในทันทีทันใดอาจจะไม่ได้เนาะความหวังหรือความฝันเป็นของคุณพ่อคุณแม่แต่เรามีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการชีวิตของเรา บางทีผู้ใหญ่อาจจะมีมุมมองที่เขาอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างก็ได้หรือมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยอันนี้มันเหมาะกับเราก็ได้มันก็อย่าเพิ่งถึงขั้นว่าไม่เอาหรอกไม่เอามันจะเกิดอาการแบบต้องสู้กันน่ะไม่ใช่สิสิ่งที่พ่อแม่บอกต้องไม่ใช่ ต้องเป็นอย่างนี้สิอย่างเงี้ยแต่ความจริงมันอาจจะดีกับเราทั้งคู่ก็ได้ พี่ก็รู้สึกว่าหนูอาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยอะค่ะกับการที่เราจะมองว่าเดี๋ยวข้างหน้าอะไรเหมาะกับเราที่สุด วันนี้ชอบกีฬารักกีฬาเหลือเกิน แต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเรายังมีความสามารถอื่นๆอีกตั้งเยอะก็ได้ไงคะ การที่เราได้ลองไปก่อนเนาะแต่อย่าไปเถียงอย่างที่พี่อ้อยว่าเถียงไปทะเลาะไปก็ยากจะเปลี่ยนความเข้าใจ แล้วมันก็ดูเป็นแบบคนละทีมแต่ในความจริงแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่รักหนูแหละ และหนูก็รักคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันเราเป็นทีมเดียวกันเราไม่ได้เป็นคนละทีมไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้ นะคะแต่มันต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆเนาะเราเองก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้จักตัวเองเหมือนกัน นะคะ